ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อับเดทราคาผักประจำวันนี้ วันที่ 22 เมษายน 2566 กวางตุ้งใบ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 3 บาท ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม เมื่อวาน 60 บาทต่อมัด วันนี้ 60 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ต้นหอม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ผักชีลาว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ใบสะระแหน่เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่ายเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ดอกกุยช่ายขาวเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ดอกหอมเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัวเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนเมื่อวาน 220 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท พริกกะเหรี่ยงเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกจินดาแดงเมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท พริกยอดสนเขียวเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงเมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท พริกหยวกเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองเมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงเมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท พริกไทยอ่อนเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ถั่วพูเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมเมื่อวาน 25 บาทต่อกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแคเมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม ดอกแคเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท มะเขือม่วงเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท แตงไทยอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 130 บาทต่อมัด วันนี้ 130 บาทต่อมัด ผักปลังเมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิดเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีเมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกเมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม สายบัวลอกเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท หน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท หน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท หัวไชเท้าเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 155 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 45 บาท กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 125 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 35 บาท กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 40 บาท แครอทเมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,800 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,800 บาทต่อ 600 ลูก มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 2,500 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 2,500 บาทต่อ 500 ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 2,800 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,800 บาทต่อ 400 ลูก เห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง เมื่อวาน 320 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก เมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ